สวัสดีค่ะ อยู่กับเอมี่ค่ะในรายการ Casting Room นั่นเองนะ วันนี้ก็ไม่ได้เจอหน้าเจอตากันมาตั้งหลายวันกันเลยเชียวนะ โอเค คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้ เรา นึกไม่ออกว่าจะเอาเกมอะไรมา cast ดีนะ ก็มาดูแล้วกันว่าวันนี้มี่จะหยิบเกมอะไรที่อยู่ใน Steam ทิ้งไว้นานแล้วดองนานมาก ไม่ได้จับไม่ได้เล่นเลย คนเขาให้มานะ <laughs> อย่าเพิ่งเสียใจนะจ๊ะ โอเคค่ะ นะ เดี๋ยวมีขอเวลา เซตอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะว่าปกติมี่ก็ ไม่ค่อยได้มา ช่องนี้สักเท่าไหร่นะปกติมี่จะอยู่ทางของ TGPL นั่นเองนะ วันนี้ก็มา เดินเล่นในของคอมเกมเมอร์ทีวีนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเกมกันเลยดีกว่าปะ นี่เกมวันนี้ที่เราจะมาเล่นเดี๋ยวขอเวลาสกิลเจียนใหม่นิดนึงนะจ๊ะ เอ๊ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว Don't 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 Starve ปะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมอะนะเพราะว่าไม่ค่อยได้เก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะใครอยากเห็นหน้าตามี่ก็เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงขอเวลาแอสกล้องก่อนนะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นหน้าตามี่เยอะๆเพราะว่าอุตส่าห์ไปทำสีผมมาแบบ ได้แบบจัดจ้านมากอะ รู้ว่าหลายคนก็คงน่าจะอิจฉาเราอยู่เหมือนกันนะว่า โอ้โห ไอหัวทองนี่มันมาจากไหนอะไรยังไงเนี่ย ก่อนหน้านี้ที่เห็นเมื่อเดือนที่แล้วยังหัวสีดำอยู่เลยเอ๊ะเดือนที่แล้วสีดำปะวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนนี้หัวทองมากเข้ากับเสื้อสีเขียวของเราเลยนะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะเข้าไปลุยกันในเกมนั่นเองนะ ชื่อเกม Don't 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 อ่ะเราเรียกว่า Don't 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 แล้วกันนะ โอ้ยอ่านยากจริงภาษาอังกฤษเหนื่อย โอเค เราจะเริ่มเข้าไปเล่นเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน คือนี่คือเราเล่นไว้นานมากอะ 1-2 อะนะ คือแนวเกมอารมณ์แบบคล้ายๆแบบ Minecraft นะ ก็ หาทางชีวิตเอาอยู่รอดนั่นเองนะ ซึ่งเล่นไงวะ เลือกตัวไม่ได้ เอาตัวเนี้ยเวอร์อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้คือจะเป็นการปรับว่า ของอะ อันไหนจะมีเยอะ อันไหนจะมีน้อย คือเราเลือกแบบปกติปกติปกติไว้ทุกอย่างเลยแล้วกันนะ เพราะว่า จะได้สมจริงมากขึ้นนั่นเองนะ คือมันจะมีการคราฟของด้วย แล้วก็จะมีการ สร้างบ้านสร้างอะไรอย่างนี้ ยิ่งตกกลางคืนยิ่งโคตรน่ากลัวอะไรอย่างนี้ มีผีมีอะไรโผล่มาให้เราตกใจเล่นนั่นเองนะ ซึ่งไม่มีหูฟังก็เลยไม่สามารถรับรู้เสียงประสาทของหูได้นะ ก็จะเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่ น้องไอ้แมงอยู่นะ ส่วนไอ้ผู้ชายคนนี้ก็ไม่รู้คือใครเหมือนกัน เราก็ไม่สามารถพูดหรือแปลเป็นภาษาไทยให้ได้ว่าเราก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนั่นเองนะ ส่วนวิธีการเล่นรู้สึกว่าใช้ปุ่ม control ปกติ AWSD นั่นเองนะ ก็คือไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงอะใช้เมาส์คลิกเพื่อเก็บของเหรอ อ๋อกด spacebar เพื่อเก็บของก็ได้ คือเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าเล่นเกมเนี้ย เราสามารถใช้ spacebar ก็ได้นั่นเองนะ คือมี่เคยเล่นมาแค่ เล่นนานสุดนะเกมนี้แค่18 นาทีนั่นเองก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเกมนี้เป็นยังไงน่าเล่นแค่ไหนอะไรยังไงนะ เออเนาะก็ตอนนี้เราก็ขอถ่ายหญ้ากันไปเรื่อยๆนั่นเองนะส่วนแล้วก็เราจะไปตัดต้นไม้ทำลายป่านั่นเองเฮ้ยตัดไม่ได้นี่เราต้อง craft ของก่อน ตอนนี้ไม่ของให้ craft อะ เดี๋ยวก่อนไม่รู้ว่าเก็บอะไรมั่ง อันนี้บอกให้เก็บกิ่งไม้กับ หิน เราจะได้ขวานโอเค แล้วเราจะหากิ่งไม้จากไหนแล้วเนี่ยนี่ไงกิ่งไม้ใช่ปะ เออไม่รู้ว่าเก็บไว้ก่อน เก็บไปเยอะๆเก็บไปเก็บไป นั่นแหละโอ้โหเหี่ยวเลยนะ คือมันจะมีทั้งของกินทั้งอะไรด้วยตอนนี้เราก็น่าจะปลดแล้วนะนี่ไงน่าจะได้แล้วเห็นไหมอันไหนที่ตอนเนี้ยไอ้อย่างเงี้ยนี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่สีเขียวน่าจะคราฟกันได้ สร้างของได้เรียบร้อยแล้วโอเคคราวนี้เราก็มีอาวุธของเราแล้วคือขวาน ก็คราวนี้เราก็สามารถไปตัดต้นไม้ทำลายป่าได้อยู่แล้วเนาะโอ้เหนื่อย ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอะไรนะก็พูดเรื่อยๆยาวๆอะไรเงี้ย ไป ทำไมไม่มีอ๋อได้ละ ตัดนานมากอะ คือช่วงเวลาตอนคืนเป็นช่วงเวลาอะไรที่แบบน่ากลัวที่สุดของที่สุดของที่สุดอะนะตอนนี้เราก็ควรจะเก็บไม้ไว้ก่อนเลยว่าเดี๋ยวตอนคืนเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะเดี๋ยวเจอผีอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีพลังงานในการจุดไฟนั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องหาของกินด้วยว่าเดี๋ยวเราหิว ซึ่งตรงเนี้ยมีความสำคัญด้วยนะก็ไม่รู้ว่าอะไรมั่ง อันนี้น่าจะเป็นความหิวอันนี้น่าจะเป็นแบบว่า นึกออกไหมเวลานี่แบบประมาณว่าแบบอยู่ที่กลางคืนน่ะคือแบบกลัวกลัวนั่นกลัวเนี่ยเนี่ยตรงสมองนั่นเองส่วนหัวใจก็คือน่าจะเป็นพลังงานของเรานะ คิดว่า ก็ ของกินแต่ละอย่างก็มันก็มีคุณค่าด้วยเหมือนกันว่าจะทำให้เราตรงนี้ตรงนี้ลดตรงนี้เพิ่มตรงนี้อะไรยังไงนะ โอ๊ยเหนื่อย เก็บของก่อนเก็บหญ้าก่อน เฮ้ยเก็บหญ้าเก็บหญ้าเก็บหญ้า เฮ้ย แต่มันก็ไม่ได้เล่นยากเลยนะ อันนี้อะไรอ่ะ ไลท์ สามารถ สร้างแคมป์ได้อันนี้ก็น่าจะเป็นเก็บของมั้งลองสร้างดูดิมันคืออะไรเหมือนกัน ไอ้ข้างล่างนี่คืออะไรวะ ช่างมันยังไม่กล้าใช้อ่ะ คือบางจุดมันก็จะมี monster ด้วยอ่ะก็ไม่รู้จะน่ากลัวขนาดไหนนะก็ โอ้ยเวลาก็ผ่านไปไวเหลือเกินนะ ขอระหว่างนี้ช่วงนี้ขอเก็บของอะไรไปให้ได้เยอะๆเยอะๆเยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้อ่ะ นะ เล่นแค่18 นาทีก็มีความรู้ได้แค่นี้แหละถ้าเกิดเล่นมากกว่านี้น่าจะมีความรู้มากกว่านี้นะ คือเราเล่นน้อยความรู้ก็เลยน้อยตัดต้นไม้ทำลายป่ากันแป๊บนึง อย่าบอกใครนะจุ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  โอเคป่ะ คือไม่ได้นั่งพร่ำอยู่คนเดียวมาประมาณสักหลายเดือนอยู่เหมือนกัน เหนื่อย เหนื่อยมาก โอเคปะเฮ้ยเร็วๆดี ต้นไม้แห้งนี้มันตัดนานจังปะ ขอร้องเถอะ เร็วๆหน่อยเฮ้อะฉันกลัวผีเข้าใจปะ มีของกินให้เรากินด้วยเอาไป เดี๋ยว โอ้ยเย็นแล้วอะน่ากลัว ถามท้องหิวอีกต่างหาก อุ้ยพอมืดแล้วนี่คือมืดไวเลยอะ เดี๋ยวเรามาสร้างแคมป์แถวๆไหนดีแถวๆนี้แล้วกัน โอเคปะ ไลท์ก่อนแคมป์ ไม่ได้อะทำไมอะ ต้องเก็บหญ้าอีกหน่อยเหรอ กลัวผีเนี่ย น่ากลัว เดี๋ยวกัน โอเคไป สร้างตรงนี้แล้วกัน โอเคคราวนี้เราก็จะมีไฟแล้ว นะ ถืออย่างนี้ดิเยี่ยมเลยอ่ะคราวนี้เราไปไหนไปไหนก็ได้ด้วยเยี่ยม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  คือมี่เคยสร้างแบบที่แบบให้มันเป็นกองไฟอยู่กับที่อ่ะ โคตรน่ากลัวเฮ้ย เฮ้ยทำไม อ๋อ อ๋อจุดไฟตรงนี้ได้ด้วยเยี่ยม ไปคราวนี้เราก็เดินหลั่นล้ากันต่อเลย นั่นอุ้ย อย่ามืดดิลูก อ๋ออันนี้เผา ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้นี่ กลัวเลยอะ น่าจะยังไม่มีผีอะไรโผล่มาให้เรานะ อันนี้ก็ของกินก็สามารถกินได้คลิกซ้าย คลิกขวาคลิกขวา กินได้กินไป สมองลงอีกโอ้ตาย เครียดแล้วฉัน มันหาย ไปอยู่ที่นี่มั้ยเนี่ย คือเห็นว่าต้องสร้างที่นอนด้วยนะไม่งั้นก็ไอ้พวกนี้ก็ลดลงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มาอีกรอบนึง เดี๋ยวไปเก็บหญ้าก่อน รู้สึกว่าหญ้ามันจะสำคัญมาก นะ หญ้าเนี่ยสำคัญ คือตอนนี้เรายังนอนไม่ได้อะเรายังสร้างของแบบที่นอนอะไรพวกนี้ไม่ได้ หาหญ้าก่อน คือเรายังไม่กล้าที่จะเดินไปลึกมากนะ ส่วนวิธีการดูแผนที่น่าจะประมาณกดตัว N มั้ง N N เอาไม่มีแผนที่ให้ดูดี ตรงนี้ปะแท็บ คือเรายังเป็นรูปอะไรอยู่ก็ไม่รู้ยังลุยกันไม่เยอะเลย คือเมื่อไหร่จะเช้าเฮ้ยแมลง เฮ้ย อย่า มืดอ่ะน่ากลัว มืดมากตะกี้เห็นไหมมีแมลงด้วยอ่ะ เฮ้ย เก็บอะไรอีกเนี่ย แคมป์ แคมป์ แคมป์ไว้แถวนี้แล้วกัน สร้างแคมป์ไม่ได้อีกเอ้า สร้างเถอะลูก ได้ไม่เป็นภาระ มองไม่เห็นด้วยอ่ะ ตอนนี้คือมันบรรยากาศมันค่อนข้างวังเวงแล้วมันก็มืดมาก คือตะกี้เห็นแมลงไปทีนึงแล้วจะร้องไห้ คือจะเห็นสภาพของแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เห็นใช่ปะ โอ้น่าสงสารน่ะ ไงดีอะ เออจุดไฟเนี่ยเออ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยยังชั่วหน่อยคือเมื่อไหร่มันจะเช้าไม่รู้อ่ะเอาไปจุดดอกหนึ่งอ่ะเอาไป โอ้อย่าโดนตัวเองสิลูก ระหว่างนี้เราก็กินไปก่อนแล้วกันนะ อะไรอ่ะอ๋อ save ตอนนี้เราก็ผ่านมาเป็นวันที่2แล้วนะก็ไม่รู้เราจะรอดไปถึงเมื่อไหร่นั่นเอง ก็ขออย่าเจอตัวอะไรแปลกๆมาอีกเลยแล้วกันนะ ส่วนอาวุธตอนนี้เราต้องเก็บอะไรไม่รู้ เราไม่มีอุปกรณ์ให้เก็บอะ ไม่รู้จะรอดไปถึงเมื่อไหร่อะไรยังไง แต่ก็ขอไปเรื่อยๆเฉยๆก่อน นะจ๊ะ อันนี้คืออะไรไม่รู้อะอ้ายแมงมุมเขายุ่งหลังคาแมวกินปลาเหรอ เฮ้ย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 ตามมาไหมไม่เฮ้ยอย่าตามมาดี เราไม่ทำอะไรนายหรอกขอร้องเราไม่รู้เราแค่อยากสอดรู้สอดเห็นแค่นั้นเองว่ามันคืออะไร เออแครอทก็มีทำไมไม่กินนะนี่กินแครอท แหมขึ้นมาเต็มเลยนี่ไม่เก็บไม่เก็บ อร่อย ไม่รู้แครอทสามารถไปคราฟอะไรได้มั่ง หรือว่าแถวๆเนี้ยมันไม่น่าจะมาแล้วว่ามี น้องแมงมุมอยู่เราตอนนี้เรายังคราฟไอ้นี่ไม่ได้เลย คือแต่ละช่วงแผนที่อ่ะมันก็จะมีของแตกต่างกันไป นี่เองนะ ตอนนี้เราขอไปอยู่แถวๆที่มันสว่างๆหน่อยก็ดี เฮ้ยกระต่ายคุณตายคุณตายคุณตายเอาคุณตายไป ต้องเอาอะไรมาล่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ ช่างเถอะ ขอเก็บหญ้าก่อนขายหญ้าไปเรื่อยๆเนี่ย โอเค คือนกไอ้พวกนี้มันน่าจะฆ่าได้อะไรได้นะ เคยไปขึ้นแบบสูงๆอ่ะไปข้างบนอ่ะแล้วก็น่ากลัวของแถวนี้แทบจะไม่มีอะไรมีแต่หญ้า คือเราต้องคอยระมัดระวังหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังตลอดเวลาเลยแต่เราแบบกินเกมดีกว่าเราจะตรงไปข้างบนละ คือถ้าลงข้างบนเป็นทะเลดีจัง โอ้ยบ้าจริง พี่ชาย พี่ชายก็ไม่มี มาเก็บของเล่นกันดีกว่า โอเคป่ะ คือยังมากสุดก็คือแค่2วัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยผึ้งอย่าเลยไม่เสี่ยงไม่สอดรู้สอดเห็นน่าจะมีผึ้งไล่ตามตัวเรามาเอาง่ายๆนะถ้าเกิดไปตรงนี้นั่นไงว่าแล้วไม่ไปดีกว่าเพื่อความ ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตนเอง นะจ๊ะ นะ ก็คงจะเล่นให้จบคืนนี้แล้วกันนะเพราะว่าเราเป็นคนพวกขี้กลัวไม่กล้าเล่นเกมแนวนี้อยู่แล้ว คือที่เอาเกมนี้มาเสนอให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมมารีวิวมานั่งเมาส์นั่งพูดเนี่ยก็เพราะว่า ทำเวลานิดนึงนะเพราะว่าเห็นเขามาบ่นว่าเฮ้ยนี่อุตส่าห์ให้ไปเล่นน่ะเอามาเล่นแค่18 นาทีเนี่ยนะ วันนี้เราก็มาเพิ่มเวลาให้มันเยอะขึ้นนิดนึงนะให้มันดูดีนิดนึงว่าเขาอุตส่าห์ให้เรามาเพื่อไม่ให้มันเสียน้ำใจนะสำหรับคนที่ให้เรามาเล่นนั่นเองนะ เฮ้ยเจอเห็ดอีกแล้วอะ แถวนี้มันมีทางเดินด้วยอ่ะมันน่าจะมีบ้านคนสักคนนะ นี่น่าจะใช้อะไรสักอย่างนึง โอ๊ยอะไรร่วงลงมา ความจริงมันหมุนได้ด้วยนะซ้ายขวาหน้าหลังมีเห็นปะ ดำเนินไปตามทางนี่น่าจะรอดนะ ต้นไม้เยอะมากเลยแถวเนี้ย มันจะมีอะไรเปล่าวะ เฮ้ยเดี๋ยวขอออกนอกเส้นทางนิดนึง อะไรอะหิน หิน หินหิน หินเยอะมาก เก็บหินดีกว่า โอเค น่ากลัว อันนั้นอะไรไม่รู้อะ อะไรอะขอเก็บของกัน อันนี้อะไรอะหลุม ปรับอะไรได้มาไม่รู้อะเอ้า อันนี้อะไรอะ โอ้โหมีสุสาน คิดถูกหรือเปล่าเนี่ย ที่มาหาเนี้ยอย่ามาเลยดีกว่า ภาระตัวเอง มากๆ โอเคไป เดี๋ยวนี่ให้เรียบร้อยก็ครบเทอม แล้ววิ่งเผาป่าเล่นได้ไหมเนี่ย มันแถวนี้มันไม่มีกอหญ้าอ่านเจอกันละกอหญ้าเผาได้ปะเผาเถอะเผาเถอะ เผา เผาเพื่อสร้างความสว่าง เฮ้เฮ้เผา เผาให้หมดเลย เฮ้ยอย่าเผาตัวเองดิ บ้าจริง เนี่ยมันมีสุสานน่ะ ไม่เป็นไรแน่ๆเลยแถวนี้ ว่าปะ เออ น่ากลัว เดี๋ยวเก็บก่อน คือไม่รู้ว่าเดินเยอะมันจะยิ่งนี่เปล่านี่ของได้ด้วย เฮ้ยเก็บอันนี้มีทองเก็บไว้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ไป เราเหลือกันอีกนิดนึงเดี๋ยวเราไปหาที่ปลอดภัยปลอดภัยอยู่ก่อนด้วยกัน นะ แล้วก็จุดปะ แล้วก็กินแครอทปะมีเห็ดพิษด้วยอ่ะเรสลองกินดูไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โหกินแล้วรู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะ กิน เงียบ เฮ้ย เอาถืออันนี้ไป ยังเหลืออีกนิดนึง เผาได้ด้วยอ่ะโอ้โหเมล็ดไม่ได้เผาได้เลย อยู่แถวนี้จะปลอดภัยไหมเนี่ยไม่อยากเดินไปไหนไกลแล้วอ่ะน่ากลัว ยังมีกาด้วย สุดหนึ่งใน2%สุดท้ายเอ้า เยี่ยม จุดไปแถวนี้แล้วกัน เพื่อความปลอดภัยในตัวเองโอเคนะ แล้วก็เอาไอ้เจ้าพวกนี้ใส่เข้าไปในนี้ได้เลย นี่ไฟเราก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้ได้อะไรขึ้นมาไม่รู้อ่ะ สร้างแล้วกัน อ๋อจอบไว้ขุดหิน เดี๋ยวลองของก่อน นี่ นี่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ดูซิว่าเราจะได้อะไร โอ้โหได้ของเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหมดไฟ เออฉันกลัวผีเข้าใจปะ เข้าใจฉันหน่อยเถอะนะ น่ากลัวมาก ขอไปอยู่แถวๆนี้แล้วกันเพื่อความปลอดภัยในตัวเอง น่ากลัว มองไม่เห็นเลยอ่ะ ตอนคืนยิ่งแบบมืดตึ๊ดมองอะไรไม่เห็นน่ากลัวมากแต่ถ้าเกิดเป็นตอนเย็นเนี่ยยังพอที่แบบว่า ไปนั่งหาของจุดไฟเล่นอะไรเล่นได้แต่ตอนกลางคืนเนี่ยขออยู่กับที่เลยอ่ะ ยอม อันนี้อะไรอ่ะที่นอนเหรอ ใช่ปะ มันคืออะไร อ๋อหนังสือไว้อ่านเล่นแล้วสร้างมันไว้สองอันปะ ฮะไม่เข้าใจตัวเอง เอากิ่งไม้ไป อ๋อฉันกลัวผี อย่าให้ฉันมาเล่นเกมแนวนี้อีกเลยนะ คนให้เกมอะไรก็รู้ใจเราจริงๆนี่ เห็นปะ นะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเกมเนี้ยไอ้เจ้า อะไรนะ The Slave นะก็สามารถเข้าไปซื้อใน Steam นั่นเองนะตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะก็เข้าไปเลือกซื้อได้นั่นเองนะจ๊ะส่วนตอนนี้มี่ก็ขอตัวลาไปก่อนเพราะตอนนี้มันก็เข้าสู่วันที่3แล้วซึ่งเราขอตัวไป ก่อนนะเราไปเล่นเองข้างบนแล้วกัน โอเคป่ะนะเอาจอเต็มๆสักนิดนึงแล้วกันนะ ไป save แล้ว save แล้วโอเค นะ โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยการเล่นเกมที่แบบว่าน่ากลัวแล้วจิตมันจะแบบหลอนไปทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย นะก็อาทิตย์หน้าจะเป็นเกมอะไรที่อยู่ในคลัง Steam ของ amiami หรือแม้แต่ใน Origin ของ amiami ก็เดี๋ยวจะได้เจอกันอาทิตย์หน้าแน่นอนนะเพราะว่ามีเกมหลายเกมที่ซื้อมาแล้วก็ดองแล้วก็ไม่ได้เล่นเยอะมาก ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเกมแนวแบบหลอนๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าแล้วกันนะ ส่วนตอนนี้ช่วง Casting Room หมดเวลาเพียงเท่านี้แล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๊ย ผมบอลนี่มันเข้ากับหน้ามากเลยอะดูหน้าขาวขึ้นทันทีเลยอะว่าปะเนาะ